ยังเป็นประเด็นต่อเนื่องครับสำหรับร้านเจ๊ไฝร้านอาหารที่ได้รับหนึ่งดาวจากมิชลินไกด์ตั้งอยู่ที่ทางแยกสำราญราษฎร์หรือว่าประตูผีเขตพระนครกรุงเทพมหานครโดยเฉพาะประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นนะครับราคาไข่เจียวปู สี่พัน บาททั้งที่ในเมนูระบุเอาไว้แค่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทซึ่งเมื่อวานนี้ครับก็มีการสั่งปรับเจ๊ไฝไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วกับเงิน สองพัน บาทเพราะว่าพฤติกรรมดังกล่าวเข้าข่ายผิดกฎหมายว่าด้วยราคาสินค้าและบริการกรณีไม่ปิดป้ายแสดงราคาจำหน่ายซึ่งเมื่อวานนี้ครับย้อนกันกลับไปสักหน่อยครับกับนายวิทยากรมณีเนตรซึ่งเป็นอธิบดีกรมการค้าภายในมีการเปิดเผยถึงผลการส่งเจ้าหน้าที่สายตรวจเฉพาะกิจหรือว่า ดี ไอ ที ร่วมกับสำนักงานคณะกรรมการคุ้มครองผู้บริโภคหรือสคบและก็กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับการคุ้มครองผู้บริโภคลงพื้นที่ตรวจสอบร้านเจ๊ไฝเขตพระนครกรุงเทพมหานครกรณีข่าวที่มียูทูบเบอร์พิชชี่ที่เปิดเผยว่าถูกคิดราคาไข่เจียวปู สี่พัน บาททั้งที่ในเมนูแสดงราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาทว่าจากการตรวจสอบหลักฐานและการชี้แจงของผู้ประกอบการร้านได้ยอมรับว่าทำเมนูไข่เจียวปูให้กับลูกค้าเป็นแบบพิเศษและไม่ได้มีการแสดงราคาอาหารปรุงสำเร็จสำหรับเมนูพิเศษเพื่อให้ผู้บริโภคได้ทราบก่อนตัดสินใจสั่งอาหารจริงโดยแสดงไว้เพียงแค่ราคาจำหน่ายเมนูไข่เจียวปูราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาททั้งนี้ทางกรมได้แจ้งว่าพฤติกรรมดังกล่าวนั้นเข้าข่ายผิดกฎหมายว่าด้วยราคาสินค้าและบริการกรณีปิดป้ายแสดงราคาจำหน่ายเมนูพิเศษจึงเปรียบเทียบปรับเป็นพินัย สองพัน บาทซึ่งร้านได้ชำระค่าปรับแล้วพร้อมกำชับให้มีการปิดป้ายราคาให้มันชัดเจนและปฏิบัติตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดต่อไปสำหรับความผิดดังกล่าวถือว่าเป็นการฝ่าฝืนประกาศคณะกรรมการกลางว่าด้วยราคาสินค้าและบริการฉบับที่ หกสิบแปด พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เรื่องการแสดงราคาสินค้าและค่าบริการมีความผิดตามพรบว่าด้วยราคาสินค้าและบริการ พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง มาตรา ยี่สิบแปด และมีโทษตามมาตรา สี่สิบ โดยปรับไม่เกิน หนึ่งหมื่น บาทซึ่งพนักงานเจ้าหน้าที่สามารถดำเนินการเปรียบเทียบปรับเป็นพินัยโดยพิจารณาจากหลักเกณฑ์การปรับเป็นพินัยประกอบกับแนวทางปฏิบัติในการเปรียบเทียบปรับของพนักงานเจ้าหน้าที่โดยกำหนดอัตราค่าปรับร้านค้าทั่วไป หนึ่งพัน ถึง สองพัน บาทและนิติบุคคล สามพัน บาทซึ่งในกรณีนี้เป็นร้านค้าทั่วไปกรมจึงพิจารณาประกอบหลักเกณฑ์ตามข้อกฎหมายและได้ดำเนินการเปรียบเทียบปรับเป็นพินัยในอัตรา สองพัน บาทซึ่งร้านก็ได้มีการชำระค่าปรับแล้วในวันตรวจสอบส่วนประเด็นการจำหน่ายราคาแพงเกินสมควรนะครับทางด้านของ ดี ไอ ที ได้ให้ทางร้านชี้แจงต้นทุนวัตถุดิบเครื่องปรุงตลอดจนค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวข้องเพื่อนำมาวิเคราะห์ความเหมาะสมของราคาหากพบว่าราคาจำหน่ายสูงเกินจริงจะพิจารณาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปซึ่งมีโทษจำคุกไม่เกินเจ็ดปีหรือปรับไม่เกิน หนึ่งแสนสี่หมื่น บาทหรือทั้งจำทั้งปรับทั้งนี้ยังมีการย้ำเตือนร้านอาหารและร้านจำหน่ายสินค้าและบริการมีหน้าที่ต้องปิดป้ายแสดงราคาให้มันชัดเจนและต้องจำหน่ายให้ตรงกับราคาที่แสดงเอาไว้เว้นแต่จำหน่ายถูกกว่าเพื่อให้ผู้บริโภคได้ทราบและเปรียบเทียบราคาและความคุ้มค่าก่อนที่จะซื้อสินค้าและบริการดังกล่าวส่วนผู้บริโภคและประชาชนที่พบเห็นร้านอาหารที่ไม่ปิดป้ายแสดงราคาและรายละเอียดให้ชัดเจนหรือสงสัยว่าตั้งราคาสูงเกินจริงสามารถแจ้งเบาะแสมายังสายด่วน ดี ไอ ที โทร หนึ่งห้าหกเก้า เพื่อให้พนักงานเจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบและคุ้มครองสิทธิผู้บริโภคอย่างเหมาะสม อย่างไรก็ตามครับภายหลังการสั่งปรับเจ๊ไฝ สองพัน บาทก็เหมือนว่าดราม่ามันจะยังมีมาต่อเนื่องครับเพราะมันมีอินฟลูเอนเซอร์สายอาหารอย่างพัมกินออกมาทำคอนเทนต์ไปกินไข่เจียวปูซึ่งก็มีบางคำพูดของพัมกินสร้างความไม่พอใจให้ใครหลายคนเลยทีเดียวอย่างในเพจจ๊อกจ๊อกครับออกมาโพสต์ข้อความว่าขอด่าหน่อยนะครับพัมกินพัมกินทำคลิปแบบนี้คือเท่ากับส่งเสริมการขายให้ร้านที่ขายอาหารไม่ตรงกับราคาเมนูหรอคะ Get to the point เลยนะคะที่เป็นประเด็นกันเนี่ยคือราคาไม่ตรงกับเมนูเพิ่มเปลี่ยน ingredient ที่มันสูงขึ้นโดยที่ลูกค้าไม่ได้ request แดกไม่บรรยะบรรยังไม่ว่าแต่เรื่องนี้ทำอะไรช่วยใช้ความคิดไต่ตองให้ดีหน่อยก็ดีนะต่อให้ในโลกจะไม่มีใครทอดหรือทำได้เหมือนร้านนี้แต่สิ่งที่ร้านนี้ต้องทำให้เหมือนกันทั่วโลกคือราคาบนเมนูต้องตรงกับบิลเรียกเก็บเงินค่ะอยากจะอวยอยากจะมีแสงมีซีนแต่อะไรแต่ละอย่างนี่ให้คนเขาด่าช่วยตระหนักถึงสิทธิ์ของผู้บริโภคด้วยไม่ใช่ปล่อยให้เกิดการปล่อยให้ผู้ค้าเอาเปรียบผู้บริโภคแบบนี้
เจียวปูเจ๊ไฝสี่พันกับพันห้า มีกุ้งมาดูกันเลยค่ะเออพันห้านี่ คือเจ๊ไฝเขาจะคัดปูพิเศษเธอดูนี่ โอ้โห น่ากินมากแล้วอันนี้สี่พันคุณแม่ เติ้ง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  โอ้โห ทุ่มๆเลยค่ะมาลองกินกันเลยดีกว่าเติ้ง อื้อหือ
อร่อยเหมือนเดิม
อร่อยมากอร่อยเหมือนเดิมมากปูเขาแน่น แล้วตัวไข่เจียวอ่ะ ที่ไหนก็ทอดไม่ได้แบบนี้เราจะมีความ ความแห้ง ความละมุน เหมือนเขาใส่แป้งนิดๆด้วย มันก็จะอร่อยฉันไปกินที่ไหนนะไม่เคยและทอดได้แบบนี้เลยใช่ number one ไข่เจียวปูมีแต่ปู อืม อร่อยมากห้าบ้าง เออ อืม คือพัมกินมองว่า มันเป็นศิลปะ เหมือนเราจ้างช่างแต่งหน้า เหมือนไข่เจียวเหมือนกันคือถ้าเราอยากกินฝีมือเจ๊ไฝ เพราะว่าไม่มีใครทอดได้อย่างเจ๊ไฝ ฉะนั้นพัมกินก็คือชอบในราคานี้ พันห้านะคะ ฮะ อือ อร่อยมากไอตัวเหม็นนะคะ นี่เลยค่ะสไตล์โรลออนค่ะสไตล์ body roll-on ของมาดามฟินเธอ ตัวเหม็นเปรี้ยวจักรแล้เหม็น คือเดินมาไหนแล้วคนทักว่าอุ้ยทำไมตัวเหม็นจัง ตัวนี้เอาอยู่ค่ะสไตล์โรลออนโรลออนของมาดามฟินนะจ๊ะ
ถ้าหากว่าช่วงนี้ถ้าปูใหญ่มานะคุณทานแล้วจะติดใจ
แน่นอนค่ะเอาหนูปะ
นี้เลย
คือตัวไข่เจียวเขาอะก็อร่อย วิธีการทอดเขามันทำให้ไข่เจียวเขาดูแบบ ไม่เหมือนที่อื่นอะนี่ก็ให้เจ๊ไฝเป็นอันดับหนึ่งไข่เจียวปูเท่านั้น อือหือ อร่อยมากกดแล้วกดแชร์นะจ๊ะ
ซึ่งภายหลังกลายเป็นประเด็นดราม่าครับทางด้านของพัมกิ้นเธอก็ออกมาขอโทษโดยบอกว่าเธอนั้นไม่ได้มีเจตนาไม่ดีและจะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกขอโทษจากใจจริงๆ
ทุกคนค่ะ คลิปนี้พัมกินจะออกมาชี้แจงแล้วก็มาขอโทษนะคะ ถ้าทำให้ใครเข้าใจผิดหรือทำให้ใครผิดหวังนะคะ คือหนูไม่ได้มีเจตนาไม่ดีเลย หนูมีเจตนาแค่ว่าไปแล้วถ่ายไข่เจียวที่เป็นพันห้ากับสี่พันซึ่งปกติเวลาหนูไปทานร้านเจ๊ไฝเนี่ย หนูก็จะเดินเข้าไปแล้วก็จะถามเขาว่าวันนี้มีไข่เจียวปูสี่พันไหม เพราะว่า เราชอบมันเนื้อมันแน่นกว่า อันนั้นก็ แล้วไปนะคะ แต่หนูไม่ได้มีเจตนาที่ว่าจะไปสนับสนุนให้ใครเอาเปรียบผู้บริโภคไม่มีเลยนะคะ ขอโทษทุกคนจริงๆค่ะ ขอโทษจากใจ ขอโทษทุกคนเลย นะคะ แล้วก็จะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นอีกแน่นอนค่ะ ไม่ได้มีเจตนาไม่ดีนะทุกคน หนูก็แค่ไปถ่ายกินน่ะ อยากกินหนูก็ไปกิน ขอโทษจริงๆค่ะนะคะ ไม่ได้สนับสนุนให้ใครเอาเปรียบใครเลย ขอโทษมากๆนะคะ ขอโทษจากใจเลยค่ะ ขอโทษค่ะ